แม่เนาะเรียกแม่ดีกว่าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพิ่งมาถึงบ่ค่ะ
ค่ะ เพิ่งมาถึงค่ะ
เดินทางมาจากปราสาท
มาจากปราสาทค่ะ
อืมค่ะวันนี้มายังไงเนาะค่ะ
เอ่อเวลาวันหยุดก็เวลาไม่สบายใจ เวลาเรามาหาที่พึ่งทางใจก็จะคิดถึงหลวงปู่จ้ะ เวลาทำอะไรติดติดขัดขัดก็จะคิดถึงหลวงปู่ค่ะ ก็มาขอพรท่าน ก็ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ คือท่านใจดีค่ะ ส่วนมากใครที่มาแล้วก็จะประสบความสำเร็จทุกคนค่ะ อะไรที่ติดขัดค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะจ้ะจ้ะ
ค่ะ อันนี้คือมามามามีมีกล้วยสามหวีเนาะค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ผลไม้
ค่ะ
อันนี้คือมามามาขอปู่
มาขอค่ะมาขอพร
มาขอพรด้วยเนาะแล้วก็โดยรวมก็มาขอโชคลาภด้วยเนาะ
ค่ะ มาขอโชคลาภด้วยค่ะ
ขอทุกอย่างเลยเนาะ
ขอทุกอย่างเลยค่ะ
ค่ะเพราะว่า
<laughs> เพื่อความสำเร็จของชีวิตค่ะก็เพื่อความสบายใจของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวป้าจะไปไหว้แม่จะไปไหว้เลยเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวตามแม่ไปดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะตามแม่ไปเลยนะคะที่กระท่อมของอ่าหลวงปู่นะคะที่กระท่อมละสังขารบ้านดุล
ค่ะ
แม่มาบ่อยไหมคะ
เอ่อมานี่มาครั้งที่สองเมื่อก่อนก็มากับเขาค่ะ มาเที่ยวนี้มาเองเลยค่ะ
อ๋อมาเองเลย
มาเองเลยค่ะ เพราะว่าเอ่อพอจำได้ลางๆค่ะมา
ค่ะ
<laughs> พอจำได้ลางๆก็มาเองเลยค่ะ
ค่ะ
พ่อ <laughs> พ่อ
เคยเคยได้โชคได้ลาภไหมคะ
เอ่อ
กับหลวงปู่เนี่ยค่ะ
เอ่อใช่ค่ะมาเที่ยวก่อนเนี่ยโชคลาภเนี่ยเหมือนก็ท่านให้ท่านให้เป็นเป็นเลขจ้ะ
เป็นเลขเลย
เป็นเลขเลยค่ะชัดเจนอยู่จ้ะชัดเจนใครได้ก็ได้แต่ด้วยความที่เราซื้อจ้ะเราก็ซื้อแต่ตามใจเจ้าของโดยที่ว่าความจริงแล้วเลขของท่านนั่นแหละ
ค่ะ อืม อืม
ท่านให้จริงๆค่ะ
ให้ยังไงคะให้แบบไหนคะ
อ่าเวลาเราจุดธูปก็จะจะเห็นเป็นตัวเลขออกมาจ้ะจ้ะ
อืมขอปู่กับธูปเสียงทาย
ใช่ค่ะ
ค่ะวันนี้จะขอกับปู่ยังไงเนาะค่ะกับธูปเสียงทายหรือว่ายังไงคะ
อ่าวันนี้จะมาขอพรให้ธุรกิจที่กำลังทำอยู่ให้ประสบผลสำเร็จค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องขอหวยขอเสียงทายค่ะขอให้ธุรกิจที่กำลังจะก้าวไปข้างหน้านี้ประสบความสำเร็จมันใกล้เข้ามาแล้วค่ะก็เลย
ค่ะ
หากำลังใจให้แม่นๆค่ะค่ะจ้ะ
อืมหากำลังใจเนาะ ค่ะเดี๋ยวขอปู่กับธูปเสียงทายด้วยก็ได้แอดมินีมีอยู่ค่ะ
ค่ะเพราะ อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะขอบคุณมากค่ะ
จ้ะพอดีอ่าหนูน้อยสองขวบจับให้ด้วย
อ๋อจ้ะจ้ะ
จับธูปเสียงทายให้เดี๋ยวให้คุณแม่เป็นคนจุดเสียงดีกว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะยัง
ค่ะเดี๋ยวตามคุณแม่ไปเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าคนน้อยเราก็ไปเลยจ้ะ
จ้ะ
เอาเลยจ้ะ
เตรียมของมาทานเลยเนาะ
จ้ะจ้ะเตรียมธูปเตรียมอะไรมาเดี๋ยวเอาธูป้ก่อนจ้ะ
โอ ดีมากเลยค่ะจ้า
จ้ะ
<laughs> คุณพ่อก็มาด้วย
ครับ
จ้าครับเอ็มค่ะคุณพ่อ
ครับเอง
โอ้ยังแข็งแรงอยู่เลยเนาะค่ะเนาะ
ยังยังพอได้อยู่
จ้า ค่ะเดี๋ยวตามคุณแม่กับคุณพ่อไปเลยนะคะ ไป เอ่อ เอาผลไม้นะคะ มาไหว้นะคะ ให้กับหลวงปู่ฝั่งนี้เลยค่ะ คุณพ่อ ฝั่งนู้นเลยค่ะ
ทางนี้พ่อ
จากกระท่อมละสังขารเลยค่ะ
อ๋อพ่อไม่เคยมาจ้ะ
อ๋อไม่เคยได้จุดเลย
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็
เป็นโชคเป็นวาสนา
ค่ะ พอดีมาก็เจอแอดมินีพอดีเนาะค่ะ
จ้ะ
ฝากติดตามช่องหนูด้วยนะคะแม่
ค่ะ
จ้ะจุดธูปเสียงทายนะคะ
แม่มีเน็ตอยู่จ้ะ
อ๋อมีใช่ไหมคะ
แม่มีเน็ตอยู่
อืมค่ะ
มันติดหรือยังลูกยังนี้ติดยัง
ติดแล้วค่ะเอาอีกนิดนึง
เหลือเกินจ้ะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโต มหาคุโน มหิทิโภทิโกมหาลาโภ
มหาลาโภอ
อหังภูเทมิ
หังปูเชมิ
สิทธิลาโภ
สิทธิลาโภ นิรันตรัง
นิอรันตรัง
ตรงไหนเนาะอีก ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ คุณแม่นะคะ ก็ขอสมาธินั่งสมาธินะคะ จนกว่า ธูปนะคะ จะไม่หมดนะคะ ตอนนี้ก็ จุดธูปเสียงทายนะคะ ที่มีน้องสองสามขวบนะคะ จับธูปให้กับแอดมินีนะคะแอดมินีก็มาเจอคุณแม่นะคะ เจอเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ มาเจอคุณแม่ที่กระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะ ก็เลยให้คุณแม่นะคะ เป็นคนที่จุดธูปเสียงทายเลยนะคะ ค่ะตัวนี้ก็ตัวเลขนะคะ ก็ออกมาหกนะคะ ถ้าแอดนีจำไม่ผิด มองเห็นอยู่นะคะ ท่านชมหกตัวเดียวไปก่อนนะคะ รออีกสองตัวนะคะ
เสร็จ ใกล้จะได้เห็นแล้วตัวตัวท้าย
แม่มองเห็นไหมคะ
มองเห็นค่ะนิดหน่อยจ้ะ
ตัวไหนเนาะมาก่อนคะแม่
เลขหกมาก่อน เลขศูนย์มา เลขสุดท้ายกำลังโชว์ตัวอยู่ ชัดเจนมากจ้ะ
อืมหกกับศูนย์มาแล้ว
หกกับศูนย์มาแล้วค่ะ
ค่ะ ตัวที่สามก็ กำลังจะมาเนาะ
ค่ะค่ะ
ตัวที่สามนี่คือเหมือนตัวเลขชัดมากเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะเหมือนชัดกว่าตัวบนอีก
ใช่ค่ะ
แต่เรายังยังให้เขาตัดสินใจก่อน ว่าเขาพร้อมที่จะให้เรามองให้ชัดๆกว่านี้ไหมจ้ะ
ค่ะ ค่ะธูปเสี่ยงทายนะคะ ที่คุณแม่นะคะ ได้จุดเสี่ยงนะคะที่ กระท่อมละสังขารบ้านดุลนะคะ ต่อหน้าหลวงปู่เลยนะคะ กระท่อมนี้นะคะก็ นะคะ ตัวเลขก็สวยนะคะ หกศูนย์สี่
มือแม่สั่น
เบอร์แม่สั่น ไม่นิ่งใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่นิ่งเลย
เลขศูนย์นี่ยาวมากเลยเนาะ
ยาวค่ะ
เลขศูนย์ยาวเหมือน
เหมือนเจาะจง
หนูว่าเหมือนเหมือนเหมือนผู้หญิงอะ
<laughs> ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็แม่เป็นผู้หญิงอ๋อน้อง เดี๋ยวค่อยน้องก็ส่งมาเขาส่งมาเครื่องแม่จ้ะ
ค่ะ เป็นเป็นรูปผู้หญิงนะเอ็ดมณีเห็นแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวแต่แม่ ใช่ไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าศูนย์น่ะ มันยาวมากเหมือนผมเหมือนผู้หญิงผมยาวอะ แล้วก็สี่นะคะ ตัวที่สาม เลขสี่หกศูนย์สี่เก้าศูนย์สี่ หกกับเก้าตัวเดียวกันนะคะ อย่าลืมกลับหัวนะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณแม่ก็นะคะ มาขอการงานนะคะ โชคลาภก็ได้อยู่เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
โชคลาภก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่าขอการงานนะคะ คนเราต้องมีงานเนาะค่ะแม่เป็นหลักเป็นแหล่งเนาะค่ะ
ใช่ค่ะชัดอยู่
ค่ะเดี๋ยวโชคลาภก็จะตามมาเองนะคะ แปลกจริงๆเลยธูปนี้คือเลขศูนย์ยาวมาก
เลขศูนย์ยาวมากยาวเหมือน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 มีคน
ยาวค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนมีผู้หญิงอะรูปผู้หญิงอะ
อ๋อใช่ใช่แม่ขยายแล้วลูกจะเดี๋ยวหนู
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใบหน้า
ใช่ใบหน้าแล้วก็
ใบหน้าผมยาวจ้ะ
ผมยาว
ผมยาว
แล้วก็เห็น
ใส่เสื้อคอกลม
ค่ะ ก็เห็นตรงคอใช่ไหมแม่
ค่ะ
นั่นแหละค่ะ คือคือแปลกมากเลยธูปนี้
เนี่ยตรงตรงตรงคอมีหยัก มีหยักตรงคอ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะมีหยักตรงคอ
แปลกเนาะแม่เนาะแปลกนะ
อะไร แปลกมากหลวงปู่หนูเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่มีจริง
เนี่ย
หนูฟังเพลงหลวงปู่ทุกวันจ้ะ มีความสุขเวลาได้เปิดได้ฟัง รู้สึกว่า
สบายใจใช่ไหมคะ
สบายใจที่ได้ฟังจ้ะ
อืม
แบบเหมือนก็ เหมือน เราเป็นรู้จักกันมาก่อนจ้ะ
กับปู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าหลวงปู่พวง ที่อยู่เขาพนมรุ้งอ่ะท่านเป็นตาแท้ๆเลยอ่ะท่านก็ละสังขาร เป็นเจ้าอาวาสเขาพนมรุ้ง
อืม
หลวงปู่พวงมีสานุ ท่านใจดีมากจ้ะ
ค่ะ อืม
ก็ชีวิตของหลานก็สายบุญอยู่แล้วจ้ะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าขอโชคขอลาภ ว่าเรื่องที่ดินที่ดอนที่นาที่เกิดคดีความกับ กรมบังคับคดีกับมากจ้ะ เลือกมาเวลาที่ถูกต้อง
ค่ะ วันนี้วันอะไรคะแม่
วันนี้วันจักรีค่ะ
อ๋อวันจักรีวันสำคัญตอนเนาะ
วันสำคัญพอดี ผู้การก็มาด้วยค่ะ
อืมคุณคุณคุณพ่อใช่ไหมคะ
คุณพ่อ
อ๋อ ค่ะก็ได้มา
จ้ะ คุณพ่อมันเอ่อ
นั่งเนาะ
ท่านเป็นทหารอยู่ชายแดนตรงนี้มานานแต่ท่านไม่เคยได้มาเยี่ยมหลวงปู่สักทีจนเกษียณจ้ะ
อืม พ่อมาเป็นครั้งแรกป่ะคะพ่อ
พ่อมาเป็นครั้งแรกเลยอะพ่อดีใจ
อ๋อพ่อ พ่อมาเป็นครั้งแรกเนาะคะเนาะได้มาหาปู่ได้มากราบปู่เนาะคะพ่อเนาะ
จ้ะ
โชคดีมาก
ค่ะ
โชคดีมากจ้ะ
ค่ะ อ่ะย้อนแสงย้อนแสงมองไม่เห็นพ่อนะมืดนะคะ
ไม่ไม่ให้
ค่ะจุดธูปเสร็จแล้วก็นะคะขอโชคขอลาภนะคะขอพรปู่เสร็จแล้วก็ ขอให้ตัวเลขนะคะที่ปู่นะคะ ที่ลูกหลานจุดขอวันนี้นะคะกับคุณแม่นะคะที่จุดขอวันนี้ก็ขอให้ หลวงปู่นะคะให้โชคให้ลาภ แม่นๆเลยนะคะปู่เนาะ ค่ะแอดมินีก็ ให้ เอฟ ซี แฟนช่องนะคะของช่องมณีนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาทำมาค้าขายขึ้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ มีโชคมีลาภด้วยกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ค่ะขอให้โชคดีค่ะขอบคุณค่ะ